ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ
อีกเรื่องหนึ่งขอพูดหน่อยนะพี่หนิง
ค่ะ
อันนี้เรื่องพี่หนิงนะเรื่องพี่หนิง
ทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวเลยกับพี่ไม่มีอะไรละ
เอาเหรอ <laughs> ก็พี่อยู่กับเขาอะ
ที่ไหน
หนูอยากรู้เรื่อง หนูเห็นภาพพี่อั้มพัชราภา พี่อ้ำขออนุญาตนะคะพี่อ้ำเห็นพี่อ้ำอะ
เขาดูอยู่นะเนี่ย
ไป แหมเราเห็น
เขาดูอยู่นะเนี่ย
ถ่ายรูปคู่กับไฮโซนินงี้
อ่ะ
เราเองรวมถึงหลาย ๆ คนก็สงสัยว่าเอ๊ะตกลงเขากุ๊กกิ๊กอะไรกันหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเนี่ยเห็นปะมีรูปแบบเนี่ยถือดอกไม้ด้วยกันไปดินเนอร์กัน แล้วพอไปที่นู่นก็มีแบบร่วมเฟรมมีขี่หลังกันมีอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงก็เล่าความจริงให้น้องได้รับรู้สักนิดนึงว่า
เดี๋ยว ทำไมนะถามพี่ว่าในทริปอ่ะพี่ไม่ได้
แน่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 
ในทริปอ่ะพี่เดี๋ยวกันนะไอ้ที่ขี่หลังอันเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้ขี่หลังแค่นินคนเดียวนะมีขี่หลังป๋านัท
แน่แน่
พี่นัทด้วยนะแต่ก็งงว่าทำไมถึงข่าวถึงเป็นข่าวแค่ทริปนี้
ด้วย เป็นนินเป็นไฮโซนินใช่ไหม
จริงๆก็คือขี่หลังพี่นัทด้วยเนี่ยนี่พี่นัทคนเสื้อเขียวเนี่ยหลังแหวนๆเนี่ย
แต่ว่าทุกคนก็จับตามองไฮโซนินไง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบมีรูปคู่กันมีเนี่ยแลกดอกไม้กันอย่างที่บอก
มันก็ยากสำหรับอ้ำเนาะเอาว่าไปเขาถ่ายรูปคู่กับใครทำไมมันต้องเป็นแบบรูปคู่กับใครทำไมมันต้องเป็นเรื่องอ่ะถูกป่ะทำไมถ่ายรูปคู่ใครทำไมต้องเป็นเรื่องถูกป่ะ
เนี่ย ก็ทุกคนก็อยากรู้ไงว่าเขาแบบตกลงปรงใจกับใครหรือยังอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เห็นป่ะแล้วตอนนั่งเขานั่งด้วยกันป่ะล่ะอ่ะถ้าลองคิดดูนะอ่ะลองคุณลองดูว่าในเครื่องบินหรือที่นั่งเห็นป่ะเขาก็นั่งอยู่ข้างป้ายุ้ย
ก็ถูกแต่เนี่ยเดินก็เดินด้วยกันนี่แหละ
อ่ะ แต่เวลาเดินด้วยกันน่ะเวลาเราไปเที่ยวด้วยกันถ่ายรูปกันน่ะสังเกตป่ะถ้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้จริงๆอ่ะเขาก็ถ่ายคู่กับทุกคนตัดต่อมีทุกคนน่ะ
อันนั้นในคลิปอะไม่เป็นไรเอาชีวิตจริงดีกว่าที่พี่อยู่กับเขาอะ
พี่อยู่ที่ปารีสไปเจอเขาที่ปารีสเนี่ยแค่ เจอกันแค่คืนวันเกิดแหวนแหวนซึ่งเสร็จจากงานเซวาก็ตามไปกินข้าว
ค่ะ
นั่งเครื่องบินไอ้นั่งรถไอ้รถไฟ
ค่ะ
จากสวิตมาปารีสมางานวันเกิดนี้เสร็จแล้วพี่ก็ไปทำงานกับวุ้นเส้นต่อ
อืม อ่า
แล้วก็กลับมาทานข้าวด้วยกันอีกวันหนึ่งแค่แป๊บเดียวพี่ไม่ได้อยู่ทั้งทริป้
อ๋อพี่ไม่รู พี่ไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่พี่ไม่ได้อยู่ทั้งทริป
ก็เลยไม่รู้ยังไง
ช่วยถามคำถามที่พี่ตอบได้ดีกว่า
<laughs> ตอบยังไงอ่ะพี่มีอันไหนที่พี่ตอบให้หนูฟังได้บ้างอ่ะ
เอาก็อยากรู้อะไรก็ถามก็คือในทริปเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ทั้งทริปไงพี่อยู่กับเขาแค่แบบแค่สองวันเท่านั้นเองเพราะจริงๆพี่ไปทำงานแล้วพี่ก็มาเจอกัน
พี่ก็แวบมา
ถูกมาแวบมาหากัน
งานวันเกิดแหวนนั่นแหละนะอ่ะแล้วช่วงที่อยู่มีกลิ่นไอของความรักบ้างไหม
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ทั้งทริปแต่จริงๆคนหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่านินมาได้ไงถูกไหมจริงๆนินเขาเป็นน้องที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะ
แวบๆเออ อ๋ออยู่แล
จริงๆเมื่อก่อนหน้านั้นก็เคยมีรูปนินกับอ้ำถ่ายกันก็
้ว มันไม่ได้คนไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกต
ไปเที่ยวเมาดงเมาดิฟเมื่อก่อนพี่ก็ไปกับพวกเขาก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วก็ถ้าจะถามว่าสถานะใช่ไหมเขียนกระดานมาก็ต้องรอให้อ้ำเป็นคนตอบนะคะ
ใช่ เนาะ
เราจะไปรู้ได้ไงจะไปตอบแทนได้ยังไงล่ะถูกป่ะ
ก็ต้องรอเขาตอบเนาะ ต้องรอเขาตอบแล้วว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเห็นล่าสุดว่าไฮโซนินเขาก็ออกมาเขียนมาโพสต์เหมือนกัน
น้องเขียนบอกว่าก็เป็นเพื่อนกันมาเที่ยวด้วยกัน
ตามนั้นไปนะที่เราเห็นกันอ่ะอีกคู่
นั่นแหละ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ